ที่เรามาวัดนะมาทอดกระถงกฐินอะไรเนี่ย สร้างโบสถ์นะทำโน้นทำนี้มากมาย ถ้าเราทำด้วยความโลภนะบุญของเราเล็กนิดเดียว มันเป็นบุญที่เจือด้วยความหลงผิดเจือด้วยความโลภนะ อย่างทำบุญแล้ว หนึ่งร้อยบาทหวังว่าจะถูกหวยล้านหนึ่งเลยนะไอ้นี่มันเข้าข่ายเอากุ้งฝอยตกปลากระพงนะ บุญที่เจือกิเลสอย่างนี้บุญเล็กน้อย แต่ถ้าเราทำบุญทำทานนะเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนี่ย เราให้ทาน ถวายข้าวหนึ่งทัพพีนะมีแค่นี้มีน้อยอ่ะนะ ถวายแค่นี้ นะจิตใจเราก็เบิกบานนะเราได้เสียสละ สมัยพุทธกาลก็มีนะ พระสารีบุตรนะท่านเข้านิโรธสมาบัติ ออกจากนิโรธสมาบัตินะท่านก็จะพิจารณาว่าท่านจะไปสงเคราะห์ใคร คือถ้าใครออกจากนิโรธสมาบัตินะ แล้วมีใครทำบุญด้วย นะทันทีนะ คนนั้นจะได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาล เพราะท่านที่ออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ยถ้าหาก ไม่ได้ฉันอะไรเลยในวันนั้นนะก็จะมรณภาพไปเลย ทีนี้พระสารีบุตรท่านก็ไปสงเคราะห์ มีกรรมกรรับจ้างอยู่คนหนึ่งนะไปทำไร่ทำนาอยู่ ท่านก็เดินถือบาตรไป ยืนใกล้ๆ ตอนนี้มองแล้วเราไม่มีอะไรเลย ข้าวเมียก็ยังไม่เอามาส่งเลยนะ มีแต่น้ำน้ำเปล่านะ ก็เอาน้ำเปล่านะบอกพระสารีบุตรว่าผมมีอยู่แค่นี้ ขอถวายน้ำดื่มให้ท่าน ตัวนี้เป็นบุญที่มหาศาลเลยนะ เนี่ยทำแล้วจิตใจเขาเบิกบานเห็นไหม กล้าหาญกล้าเสียสละเนี่ยใจเขาเบิกบาน ได้อานิสงส์มหาศาลนะ นี่เวลาเรามาทำบุญที่วัดอย่าทำด้วยความโลภ ทำด้วยใจที่เสียสละอยากเกื้อกูล คนอื่นอยากเกื้อกูลสัตว์อื่นอยากเกื้อกูลพระศาสนาอะไรนะ ทำไปเพื่อสิ่งเหล่านี้เราจะได้บุญเยอะ ทำบุญหวังรวยหวังโน้นหวังนี้หวังจะเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ย มันไม่ได้ผลหรอก เมื่อก่อนก็มีนะ ตำรวจใหญ่คนหนึ่ง มาหาหลวงพ่อที่เนี่ยเมียพามา มาทำบุญ ตั้งความปรารถนา ขอให้ได้เป็นผบตร แต่กรรมตัดรอนนะจะติดคุกไปอย่างก็ไม่รู้นะ เนี่ยถ้าทำอย่างนี้นะบุญนิดเดียวเลยทำด้วยโลภะ เพราะฉะนั้นทำด้วย